Nutpinto channel
จะไม่ยอมให้เป็นอย่างนี้ให้มันจบอย่างนี้ไม่ได้ ไอ้ปูชั่วมึงฆ่าเมียกูเหรอ
เดี๋ยวคุณก็ตายอีกคนหนึ่ง นั่นไง
ที่รัก ที่รักไม่นะคุณต้องไม่ตายคุณต้องไม่ตายไอ้ปูนั่นปู ฝันร้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมันเหมือนจริงมากคุณยังปลอดภัยอยู่ใช่ไหม
<laughs> ยังปลอดภัยดีอ่ะ
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยเวลา 2:00อีกแล้วอ่ะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเราไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพี่วะเนี่ยพี่ไม่เข้าใจอ่ะพี่ฝันเห็นเราจมน้ำตายกลางทะเลตอนที่กำลังดำน้ำออกไปอ่ะแล้วพี่ก็เห็นปูยักษ์มาฆ่าพี่อ่ะ คุณจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ไม่ได้แล้วล่ะ
ปาดคอปาดคอ
ที่รัก เราต้องนอนเราต้องนอนเดี๋ยวนี้เอ๊ะหรือว่าเราทำงานตอนกลางคืนก็ดีเพราะว่ากลางคืนแดดมันไม่ออก SPF ไม่เผาเราด้วยดีไหมที่รัก
ก็ดีนะ
มาเรามาทำงานกันคุณเอาไฟฉายไป นี่ไฟฉายอยู่ที่พื้นนะ ผมว่าวันนี้เราจะต้อง ทำให้สำเร็จจากความฝันนั่นผมได้เรียนรู้ว่าเราจะต้อง รีบไปเอายุก้ากลับมาเพื่อทำที่รองน้ำก่อนที่ฝนจะตกผมเดาว่าวันนี้ฝนจะตกคุณเชื่อผมไหม
เชื่อ
ทำไมคุณเชื่อคนง่าย
คุณเป็นสามีไงพูดอะไรก็เชื่อหมดแหละ
คุณลองสำรวจตรงตู้คอนเทนเนอร์ยังลองไปดูดิมันมีอะไรปะ
ฟิวอะไปดูแล้วมันไม่มีฟิวเปิดตู้แล้วด้วยตอนมาถึงอะ
เรา พายเรือไปคืนนี้เลยไหม
บอแบ
เอาไหม พายเรือ
เอางั้นเหรอ
ใช่ไปตั้งแต่ตอนนี้เลยพี่ไม่อยากให้คุณตายพี่ไม่อยากให้เป็นเหมือนกับฝันนั้น ได้ไหมไปด้วยกันนะ
ไปดิ
ดีใจที่คุณไม่ทิ้งพี่เราจะไปด้วยกันพี่จะฝากของที่ไม่จำเป็นไว้ที่นี่ก่อน เศษไม้เราต้องใช้คุณเราต้องใช้เศษไม้คุณทำหอกเร็วคราฟหอกขึ้นมา
พาไปได้มั้ง
คูด spear craft ได้เลยนี่ไงเอาไป คุณ craft ได้อยู่แล้ว
ของฟิวยังไม่ถึงเวลยังไม่ถึง
มันเป็นของ basic คุณ
กดค้าไม่ได้อะ ใช้ไม้กี่อันนะ
ไม้อันเดียวเลยเราจะต้องไปหาเกาะที่มียุก้าเยอะๆขึ้นเรือคุณต้องส่องไฟพี่นะ
โอ้ โอ้เห็นปลาด้วย
เออจริงด้วย เราสามารถหาอาหารจากปลาได้นะ
อ๋อพอนั่งแล้วมันจะส่องไม่ได้แล้วคุณต้องยืนส่องให้
เอาล่ะคุณ เข็มทิศ เราจะมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออก
เอาอีกแล้วเหรอ รู้สึกเดจาวูไงไม่รู้กับเข็มทิศ
ตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะโอเคไหมช่วยจำนะรอบนี้เราจะไม่พลาดแน่ พี่จะพาคุณไปถึงเกาะนั่นแล้วกลับมาโดยสวัสดิภาพ พี่สัญญาพี่รับปากพี่จะไม่ยอมให้คุณจากไปอีกแล้วคุณไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
เหมือนเดจาวูว่าตัวเองจะโดนจมน้ำตาย
ใช่พี่ว่าพี่กำลังอยู่ในลูปเหมือนการ์ตูนเรื่อง Re:Zero เราไปหลบนอนในตู้คอนเทนเนอร์กันดีไหม
ก็ควรอย่างนั้นนะที่ก็ถามแต่ตอนแรกแล้วไงว่าทำไมเราไม่นอนในคอนเทนเนอร์ไปเลย
เดี๋ยวน้ำขึ้นน่ะ พี่ไม่อยากนอนแล้วมีน้ำขึ้นมา
อยากรู้ว่าไฟฉายมันเอาไปส่องในน้ำได้ป่าวะ
ส่องได้เมื่อกี้พี่ก็ใช้ตอนไม่ใช่เมื่อกี้สิในฝันพี่ก็ใช้ยิ่งตอนสภาพอากาศแย่ๆ ไฟฉายยิ่งจำเป็นเลยล่ะ
อุ้ยนี่มันเกาะเดิมเลยอ่ะคุณเกาะในฝันของคุณอ่ะ
คุณเห็นฝันพี่ด้วยเหรอ คุณมีนิมิตเหรอ
เออมินิมิตมินิมิต
เกาะเนี่ยยูก้าเยอะแต่คุณต้องระวังงูนะเข้าใจไหม
โอ้เข้าใจอ่ะ
ที่สำคัญอย่าโดนงูฉกเป็นอันขาดใช่ไหม
โหเราโคตรมืดเลยนะ
ไปลง
แล้วงูมันไม่ออกหากินตอนกลางคืนเดินแล้วโอ้ หมูวิ่งใส่
เดี๋ยวพี่ช่วยแทงหมูคุณมีขวานมันโอ๊ยไอ้เหี้ยงูกัด ไอ้ห่า โดนอีกแล้วโอ้งูกัดอ่ะ จิ้มมันเร็ว
นี่ไงได้แล้ว
เฮ้ยมีสองตัว
บั๊กเหรอ
หมูแยกร่างคุณ
<laughs>
ลอกเลยนะ
ลอกอยู่ลอกอยู่
ยูก้าอยู่ไหนฉันหายูก้า
โห คุณเลือดฟิวเหลือขีดเดียว
ไม่เป็นไรนะยูก้านั่นมันดงยูก้า
หมดแล้ว
เดี๋ยวก่อน ดงยูก้าและงู
โอ้หนังกับเนื้อโคตรเยอะเลยคุณ
ไอ้เหี้ยงู ตายซะมึง
เอาหนังมัน
โดนงูฉกอ่ะเจ็บ เฮ้ยเหี้ย
อะไร
อ๋อคุณตกใจ พี่ตกใจ
ตกใจฟิวทำไมเนี่ยถ้าพันแผลกับคุณใช่ป่ะมันน่าจะต้องใช้ชุบอะฟิวน่าจะใกล้ตายแล้วเหลือขีดเดียว
เดี๋ยวพี่ชุบคุณเอง
โยนตรงนี้นะอุ้ยอุ้ยงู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 
งู
ได้ไหม
ได้ดิ รุ่นนี้แล้ว คุณเอากระติก เดี๋ยวก่อนอันนั้นไม่มีน้ำเดี๋ยวพี่ทำอันที่มีน้ำให้คุณจะต้องกินคุณต้องรอดนะวันนี้พี่จะไม่ปล่อยให้คุณตายอีกแล้วอ่ะ
โอเค
กินแล้วเก็บกลับมาด้วยนะเพราะมันต้องใช้
ทำไมเพลงมันเล้าจังวะ
มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ไง เลยถามเนี่ยทำไมเพลงมันเล้าจังเลย
ไม่รู้อ่ะ เพลงเหมือนมีเรื่องอ่ะ
อืม นี่ไงยูก้า
เออเพลงเหมือนมีตัวอะไรเลย มีอะไรปะเนี่ย
ไม่รู้ เงียบแล้ว จะรอดไหมเนี่ยหมูจะตายให้ได้
คุณได้ยูก้าครบแล้วขึ้นเรือเลยนะ เอ๊ะ ว้าวตะเกียง
ได้ตะเกียงมาเหรอ
ใช่
โหได้มาเยอะแหละยูก้า
เคขึ้นเรือเอาอะโลเวล่ามาหน่อยถ้าเจอมีปะ
อะโลเหรออะโลเกาะนี้ไม่มีนี่ในฝันของคุณไม่มีนะ
โอเคงั้นถ้าเป็นไปได้ก็เก็บลูกมะพร้าวอ่ะถ้าหยิบถึงก็เก็บเลยเนี่ยไม่ต้องตัดเอื้อมไปหยิบได้เลย
คุณเก็บไปแล้วนี่
ก็พยายามเก็บอยู่ เราต้องเก็บเยอะๆคุณ
มันปีนยังไงวะ
หั่นเลย เอาขวานไปอะตอนนี้สภาพอากาศปลอดโปร่งเราควรจะรีบกลับเกาะเพราะเรามองเห็นใช่ไหมใช่เกาะนู้นไหม
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวช่วยดูใช่ตรงนั้นแหละเห็นคอนเทนเนอร์แดงๆป่ะ
โอเค ตะวันออกตะวันตกเฉียงเหนือ
มันยังมองเห็นอยู่ไงไปเลยไปเลย
ไปเลยได้ไงอ่ะคุณลืมของมาเนี่ย
ลืมอะไรเนี่ยเอาใส่มาหมดแล้วเนี่ยมียูก้ากระติกน้ำพวกเนื้อหนังอะไรเอานะเชือกก็เอามาละ
คุณนี่เก่งจริงๆ คุณจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่
ไม่เอ้ย วันนี้พี่ต้องพาคุณสร้างเนื้อสร้างตัวเอาตัวรอดให้ได้
อุ้ยฉลามฉลามมันว่ายมาข้างๆเราเลยอ่ะ
มันจะแดกคุณเนี่ย
อร่อย
มันรู้ว่ามีเนื้อหมูเว้ย
เนื้อหมูเต็มเลย
วันนี้ผมหลุดจากหลูดความฝันเดินได้แล้ว ดูสิว่าเราจะผ่านวันนี้ไปได้หรือเปล่าอ่ะ
ไปแล้วมันไปแล้ว
คุณคิดว่าในทะเลนี่มีฉลามตัวเดียวหรือไงมันโป่งอยู่แล้วก็บอกแล้วฝนไม่ตก
เนี่ยฟ้าโปร่งแล้ว
พี่บอกแล้วว่าพี่ใช้สัญชาตญาณของการเป็นลูกกะลาสีมาก่อนคุณน่ะใช้ชีวิตอยู่แต่ในเมือง ก่อนที่คุณจะเครื่องบินตกคุณก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตในท้องทะเลเป็นยังไง
ไปไปขับไป
ขับอะไรคุณ
ขับเรือไง
จะทะเลาะกับผมผมไม่พายแล้วผมไม่พาย ฮะ
ไม่ได
ผม้ไม่พายแล้ว
พายเรือ
คุณรู้ไหมว่าการเอาชีวิตรอดที่นี่มันลำบากแค่ไหนฮะ
อย่าทำร้ายร่างกาย
ทำไมวันนี้ความฝันของพี่ถึงเปลี่ยนไปนะ ถ้าฝนไม่ตกแล้วเราจะทำยังไง
ถ้าฝนไม่ตกก็ขาดน้ำเอ้ยเรายังมีอาหารเหลือป่ะบนเรือ
อาหารกล่องอะนะ
เออเหมือนจะยังเหลือป่ะ
แต่มัน
สองชุด
ไม่อยากจะใช้เท่าไหร่หรอกอันนั้นน่ะ ไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่อยากใช้ เราควรจะรอดให้ได้ตัวเองเดี๋ยวพี่จะลองหาปลาดูแล้วกันนะ ขาดผ้าหนึ่งหินสามเชือกหนึ่ง
ผ้าหนึ่งหินสามเชือกหนึ่ง
โอเคผ้าครบ ตอนนี้ขาดแค่หินสามก้อนคุณ
หินหนึ่งก้อนแป๊บหนึ่งนะขอเดินหาก่อน
เยโดมีตะเกียง อย่างแจม
ไฮโซ
วางไว้เลยครับ
นี่ไงก้อนที่สอง
อ่ะฮะ
ก้อนสามเห็นแล้ว
มาเอามาโยนให้พี่เลยเร็ว
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังจะไปเอาก้อนสาม
วันนี้แม่งแปลกว่ะฝนไม่ตกชิบหายแล้วนี่ไงตรงนี้ก็มีก้อนหนึ่งไง
ครบแล้ว สี่ก้อนอ่ะ
อ่ะเอาวางมาโยนมาเลยโยนมาเลยเร็ว โยนมาโยนมาหนึ่งสองสาม
ขาดอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่ขาดแล้วไม่ขาดแล้ว เรากำลังจะมีที่กรองน้ำอันแรก มันเอาไว้ใช้ชีวิต เราควรจะมีสัก2อันว่ะคุณ
อืม
วางตรงไหนดีที่มันโล่งๆเฮ้ยน้ำคุณ
นั่นไง เอ้ยมันหยอดหยอดเมื่อกี้เห็นมันมีนี่ด้วยนะ
ใช่ใช่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกรองความชื้นไงมันก็จะได้เรื่อยๆแล้วเราจะมีน้ำกินแต่เราต้องสร้างเพิ่มอีกคุณ
ต้องหาหินอีกสองก้อนผ้าอีก
ผ้ามีเชือกเนี่ยสำคัญกว่า
ยูก้าพอไหมอะที่เอามา
ยูก้า คุณเอา
นี่ไง
พอเหลือ
ที่โยนโยนไว้
ดีมากคุณ คุณเก่งมากนะวันนี้คุณทำได้ดีเลยอ่ะ
เห็นเห็นมีอันเดียวอะต้องไปหาเพิ่มมาดิ
ไม่เป็นไร นี่ครับเชือกรัวๆเลยเราต้องผ่านหลุมนี้แล้วอ่ะคุณ
มาถึงขั้นนี้แล้วต้อง save สี่ save ทับแม่งเลย <chuckles>
sleep ไหมคุณกด sleep ดิ อีค้างอะ sleep มัน sleep ได้แค่ตอนคืนงั้นเราไปหลบ
ฮะ ไม่ sleep
อะโลเวล่ามีไหม
อะโลไม่มีไปหลบในคอนเทนเนอร์ได้ไหม
ลองดูดิ
โอ้ยคุณฟิวจะขาดน้ำขาดอาหาร
ก็มีมะพร้าวไงเคาะกินดิเมื่อกี้เนี้ยเอาไว้ให้อ่ะคุณบอกว่าคุณดูแล้วจริงเหรอ
มันไม่มีนี่มันมีเหรอ
คุณมาหลบได้หลบคอนเทนเนอร์ได้เร็ว
แป๊บหนึ่ง
แต่พี่อ่ะติดพิษอ่ะ
คุณเอามะพร้าวป่ะ
เอามาด้วยหยิบมาให้หน่อยคนละลูก เอาค้อนมาด้วยนะไม่งั้นตอกไว้นะ
เอาข้าวได้ไหมเอาข้าวไหม
ไม่เอาไม่เอาข้าวเก็บไว้ก่อนมันเปลืองคุณ
เฮ้ย SPF มันกำลังขึ้นนี่คุณไม่อยู่ในนี้ก่อนเหรอ
พี่ทนได้ คุณนี่มันปลิงทะเล
มันทำอะไรไม่ได้ฟิวเจอมันทีนึงแล้วโอ้ยแดดเผาอ่ะแดดเผา
เกาะเราไม่มีก้อนหินแล้ววะ
เกาะนี้ไม่น่ามีของแล้วนะต้องไปดูเกาะอื่นนี่อโลนี่ไม่มีแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยมีโปเตโต้มันฝรั่งคุณ
ไหนวะ
เก็บไปแล้ว
อร่อยปะ เฮ้ยมีมะพร้าวมาซุกซ่อนอยู่ในนี้ลูกหนึ่งจุดไฟปิ้งไอ้นี่ไหมปิ้งเนื้อไหม
เออปิ้งเนื้อปิ้งเนื้อปิ้งเนื้อคุณ
คุณมาจุดไฟให้หน่อย
เอ้า
เอ้าคุณทำอะไร
คุณช่วยหน่อยทำกองไฟแล้วคุณ
อะไรวะเนี่ย
เอากองไฟไปไว้ในคอนเทนเนอร์ดีกว่าคุณ นี่คุณกินน้ำได้คุณมากินน้ำเร็ว
อืม
คนละสองกึก เรา
สองกึกเหรอ
รอดตายแล้ว
อีกกึกหนึ่งโอเค
เร็ว คุณมาทำกองไฟในตู้คอนเทนเนอร์กัน
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวโดเรารอดตายแล้ว วู้ฮู้ มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วโชคชะตา
น้ำเข้าไหมเนี่ยในเนี้ย
ไปกันเถอะ เตรียมเผาเนื้อได้เลย วู้ฮู้ คุณดับทำเพื่อ
ขอโทษกดผิดไม่รู้ไงนึกว่ามันย่างได้หลายอันย่างได้ทีละอันเนาะ
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นมือใหม่ในการใช้ชีวิตแบบคนป่าแต่ถ้าเป็นก้อนหินนะเดี๋ยวเราหาก้อนหินมาเพิ่มคุณมันจะจุดได้เยอะกว่านี้
อืม
มีเนื้ออันเดียวเหรอ
มีหลายอันแต่ว่ามันย่างได้ทีละอัน
คุณดูด้วยนะอย่าให้มันไหม้นี่เป็นเนื้อชิ้นแรกที่เราได้กินด้วยกันที่นี่ขณะนี้เวลา4 โมงครับวันนี้ทำเวลาดีมาก
ดูยังไงวะว่าสุกแล้ว
เดี๋ยวพี่ดูเองในฐานะที่พี่เป็นพ่อครัวยังแดงอยู่มันจะมีเสียงดังกริ้งอะถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนนะ ตอนที่
เวอร์ชันนี้จะมีไหมเนี่ย
เวอร์ชันที่พี่เคยไปออกเรือกับพ่อพี่อะพี่จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีเสียงดังกริ้ง
อืม รอเนื้ออะถ้าได้มันก็น่าจะมีเสียงกริ๊งนะ
เฮ้ย level up cooking ว่ะ potato นี่เอาไปปลูกได้ด้วยนะเนี่ย มันเผาเป็นชั่วโมงเลยเหรอบ้าเปล่า bug วะเนี่ย
ไม่รู้เอ้ยนี่ไงมันเปลี่ยนสีแล้วป่ะหรือเปล่า
มันเปลี่ยนสีเพราะพี่เอาไฟเข้ามาหรือเปล่า ฮะ
นี่ไงมันดำๆแล้วอ่ะคุณ เปล่าวะ ใช่ไหม ไม่นี่ไม่เห็นดำเลยแดง
คุณกินเถอะเดี๋ยวคุณตายอะ
เอางั้นเหรอ
มากินด้วยกัน2 ชิ้น1 2จ้ำ
กินแล้ว
อร่อยไหม
เออ
อ้วกเหรอ เอ้ย ทำไมมันไม่สุกวะคุณผู้ชมอาจจะมีบั๊กซ่อนอยู่ครับไม่สามารถก่อไฟในคอนเทนเนอร์อะไรอย่างงี้ แม่งกูเผาเนื้อจน ทุ่มครึ่งแล้วเผาเนี่ย4 โมงอีห่า
คุณเอากองไฟมาปะ
ไม่เพราะใช้ไม้ไงคุณ
ค้าใหม่เหรอ
ไม้4 อัน โชว์ดิ เนี่ยเคาะนี่ก็ได้ไม้แล้วคุณ ถ้าได้กินเนื้อก็จะนอนหลับฝันดีในคืนนี้แล้วเราจะผ่านลูปนรกนี้ไปได้ด้วยกัน
ถูกเร็ว ไป save ก่อน
มันมีเนื้องูอ่ะอยู่ไหนวะ นี่
คนดูบอกว่ามันชิ้นใหญ่ไป
คุณเอามีดหั่นไหมล่ะไหนคุณวางนี่ บ้านะ
เอาขวานสับได้ปะ
ไม่รู้อ่ะแต่พี่มีเนื้องูพี่ลองเนื้องูแล้วกัน
ไม่ได้ เออ
นี่เล็ก
<chuckles> มีกี่ก้อนเนี่ย
ๆมีก้อนเดียวเดี๋ยวฆ่ามาตัวเดียว
<chuckles>
อารมณ์ย่างนานเป็นชั่วโมงนี่คือบั๊กครับไม่เกี่ยวกับว่า อะไรเลยคุณเคาะมะพร้าวแดกไปก่อนทั้งนั้นน่ะข้างหลังอ่ะ
มะพร้าว แล้วคุณเป็นไงบ้างอะ
พี่อยู่ได้ ไม่งั้นคุณกินอาหารกล่องไปกล่องนึงแล้วเดี๋ยวเรานอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันดูยังไงก็ไม่สุกไม่มีทางนานขนาดนี้ครับถ้าเนื้อเล็กเนื้อใหญ่อะไรก็ไม่เกี่ยวหรอก ไปนอนคุณ นอนเลยเชื่อพี่ นอน นอน สลีปให้ร่างกายแข็งแรงให้เลือดเพิ่ม I need to find something to eat
โอ้โห นี่ยังแดงอยู่เหรอเนี่ย
เห็นไหมล่ะเผาจนเช้า
เฮ้ยคุกแล้วคุกแล้วนี่ไง
กินเลยคุณ
คุณไม่กินเหรอ
คุณกินก่อน แล้วโยนเนื้อใหญ่มาใส่ลงไป เสียบลงไปคุณ
เอากดผิดโทษโทษโทษ
โอ้โห แมงวันขึ้นด้วยเหอะ
แมลงอะไรมาตอมมาเนี่ย
แปลว่ามีเนื้อที่เสียได้ด้วยครับ โอ้ตายแล้ว
ชิบหายแล้วโอ้ยแมงวันเต็มเลยอ่ะนี่กินได้ปะเนี่ย
ทิ้งเหอะเนื้อเน่าอ่ะ เก็บข้ามวันไม่ได้คุณชิบหายแล้ว อาหารกล่องอยู่ไหนเดี๋ยวพี่กินกล่องนึงก่อน
<laughs> อาหารกล่องอยู่นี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 ่เอาเลย
แย่แล้วไปหาก้อนหินกัน สำคัญมากๆ
เชฟ น้ำที่รองไว้กินได้ไหมเนี่ย
กินได้เลยกินได้เลย
เหลือปะ
เหลืออยู่แล้วมัน
นี่ไงคนละอึกคนละอึก
มาเรื่อยๆคุณน้ำมันนั้นอ่ะมันจะระเหยตามไอแดดมา
อ่ะ
ก้อนหินนะวันนี้สำคัญมากเอ้ยมันสปอนแล้วป่ะ คุณเดินดูดิ
อ่ะฮะ
เหมือนทะเลเมื่อคืนจะพัดก้อนหินขึ้นมาบนบกไปหาไม้ตัดไม้ดิคุณตัดไม้หน่อย กองไฟมันหมดแล้วเนี่ย
เอ๋ อุ้ยนั่นมะพร้าวหล่นมันอะ
ต้องมีไฟพิษด้วย โอ้เหรอ คุณเอาไม้มา4 อันเร็ว
แป๊บกำลังตัด เนี่ยตัดแล้วเนี่ยเอาไปได้เลยนะสี่อัน
โอ้ของมันเยอะแยะอะไรขนาดนี้ โอเค
อีกสี่อัน
Fire Pit จริงๆแม่ง ถ้ามีอันนี้นะ ทำเตาเผาได้เลยเนี่ย Hobo Stove เนี่ยเตากังสังกะสีปะวะ เฮ้ยเรารอด2 วันแล้ววะ
อืม
มันจะเชื่อเลยวะ
อันนี้ครับแบบที่เป็นหินเหรอ
อีเนื้อเขียวเนี่ย เนื้อเขียวแล้วคุณ
ไหนวะ ไหนอะ
ก้อนนู้นก้อนนู้น อันนี้ก็ติดได้อันเดียวเนี่ย
เออ อีเนื้อเขียว
จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้พี่จะหาปลาดูนะ
<laughs> ลองดูลองดูเอา spear ไปแทงใช่ไหม
ไม่ต้องใช้อีกอันหนึ่งไม่ใช่ spear spear มันคือหอกแต่มันจะมีแบบว่า fishing spear อันนี้ต่างหาก
อ๋อ
คุณฝากดูเนื้อให้พี่ด้วยนะถ้ากินได้บอก
อือฮะ
เดี๋ยวพี่มา เราใช้ชีวิตเหมือนชาวเลโดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเลปูนาคาเกตัวใหญ่ถ้าไม่มีคนละเพลง
เฮ้ยเปลี่ยนมุมมองได้ครับใน setting จริงเหรอ
วันนี้ถ้าเราหาปลาได้เราจะ
ไม่รู้จัง เอ
สามารถ ไปต่อกันได้นะคุณ
อยากเปลี่ยนมุมมองไง อ๋อนี่คุกแล้ว อันนี้ยังไม่คุก
กินปลานิโม่อ่ะกินปลานิโม่
นี่ไงย่าง
เฮ้ยได้มาหนึ่งตัว ปลาซาดีนว่ะ อี
First person นี่ไงโอเค
ก้อนหินมีอีกปะเนี่ยก้อนหินน่ะ
ก้อนหินไม่มีแล้วตื่นตูมเมื่อกี้เห็นคำว่า restart เราตกใจ
ไหนเนื้อสุก
เนื้อสุกอยู่กับฟิล
เอามากินดิ
อันนั้นก็ได้แล้วนี่นี่ไงนี่ก็คุกแล้ว อ่ะ
โยน
อ่ะเอาไป เอาสองอันเลยไหม
ลองกินดูก่อนโอ้อันเดียวก็เต็มแล้ว
เอาเหรองั้นกินเลยนะอันเนี้ย
เดี๋ยวพี่ดับไฟก่อน
อุ้ยฟิลหมดหลอดแล้ว
กินเลยกินเลยกินเลย
โอ้ยขาดน้ำด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยน้ำหมด
น้ำรอนี่ เดี๋ยวฝนตกมันก็มีน้ำแล้วคุณใจเย็น เราต้องหาก้อนหินอีก3ก้อนทีนี้เราจะสามารถพี่ที่รองน้ำ2อันพี่ว่าน่าจะพอแล้ว
จมน้ำตายในคอนเทนเนอร์
ไม่ต้องกลัวนะพี่มาแล้ว เราไปหลบฝนกันเถอะคุณ นั่ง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  เอาล่ะ ตอนนี้เราก็รอดกันมาถึง2วันแล้วพี่รับปากนะพี่จะดูแลคุณให้ดีที่สุดอะ เราจะได้
จะ
หาทาง
ไม่รีซีโร่แล้วใช่ปะ
เราจะหาทางกลับไปยัง แผ่นดินใหญ่ให้ได้พี่ต้องหาคนมาช่วยพวกเราจะต้องรอดโอเคไหม
โอเค
ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมจะต้อง พาพวกเราไปจากที่นี่ให้ได้ต่อให้ผมต้องตายกี่ครั้งหรือฝันร้ายกี่หน พี่สัญญา
ให้เธอได้มองท้องฟ้าที่สว่างเหล่าดอกไม้ไฟและแสงที่มันสาดช่วยฉลอมให้ใจเบ่งบาน อีกครั้ง จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ทิ้งให้เธอห่างจะกอดกุมเธอในค่ำคืนที่อ้างว้างและเมื่อดอกไม้ไฟนั้นเริ่มจืดจาง